สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คุณ พบพ้อกันในวันที่แปดมกราคมหกแปดจ้า พบพ้อกันคลิปนี้เป็นตัวเลขหลวงพ่ออีสานใต้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามมาหลายอยู่จ้า มื้อนี้มือสันวันดีสาบนาได้นำตัวเลขเนาะค่ะทางหลวงพ่ออีสานใต้มาเว้ามาฝากมาตอน แบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี จ้า งวดว่างหันเด้อพี่น้องหลุดจ้ะเพิ่นเป็นวิ่งล่างเนาะเพิ่นให้วิ่งสี่ จ้ะหลุดพี่น้องวิ่งล่างตัวเดียวแต่ว่าเลขหลักหน่วยเพิ่นนี่หนึ่งสามเก้าเข้าไปที่ห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเข้าไปที่ห้าหนึ่งก็ถือว่าเลขปักหลักหน่วยล่างเพิ่นเข้าเด้อจ้ะ แต่ว่าเนาะค่ะสาบนาได้ทักทายเพิ่นไปเพิ่นบอกว่า อ่า เพิ่นสิปล่อยชุดบนจ้ะเพราะว่าเพิ่นว่าชุดล่างนี่เลขวิ่งมันหลุดมันเข้าแต่ตัวประกบเนาะค่ะ ก็ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิปล่อยตัวใดมาให้สาวนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังจ้ะ เพิ่นว่าเลขอ่าเลขวิ่งบนนี่ นี่นะจ๊ะเพิ่นเขียนมาหาสาวนาเลขเลขเอาเลขวิ่งบนสองสูตรเนาะไปไปเด้อประกบกันได้เลยว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นว่าสูตรหนึ่งกับสูตรสองนี่เข้าเนาะค่ะเดินดีงวดหนึ่งเข้าเออสูตรหนึ่งเข้ายี่สิบงวดสูตรสองเข้าสิบเก้างวดเพิ่นว่าเดินดีเพิ่นก็เลยเอามาเว้ามาฝากมาตอนฟังคลิปเสียงเพิ่นก็ได้จ้ะเดี๋ยวสาวนาจะให้ฟังเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่นอัดคลิปเสียงมาจ้า
เอาเลขวิ่งบนไปเด้อ งวดนี้ บอส้นกัน สูตรหนึ่งได้สามสูตรหนึ่งได้สี่ งวดที่แล้วมันส้นกันเก้าตัวเดียว สูตรหนึ่งยี่สิบงวดยังบ่หลุดสูตรหนึ่งสิบเก้างวดงวดนี้ งวดที่สิบเก้า ไผมีดีๆข้างบนตัวเดียวเอามาประกบคู่กันได้เลย คิดว่างวดนี้น่าจะโอเค
กะฟังคลิปเสียงให้จบเด้อค่ะเพิ่นกะบ่ได้ปล่อยอ่าเลขวิ่งล่างเนาะค่ะเพราะว่างวดก่อนมันหลุดเพิ่นก็เลยบ่ปล่อยเลขวิ่งล่างจ้ะแต่ว่าเลขหลักหน่วยเพิ่นเข้าเด้จ้ะหนึ่งสามเก้านี่เข้าไปที่ห้าหนึ่งเนาะ จ้ะ อ่าเพิ่นก็เลยปล่อยตั้งแต่ชุดบนมาเนาะค่ะเป็นเลขวิ่งชุดบนเนาะค่ะมันมีสองสูตรสองสูตรนี่มันบ่ชนกันเนาะค่ะงวดก่อนนี่ชนกันไปที่เก้าก็เลยว่าออกกันศูนย์เก้าแต่งวดนี้น่ะมันบ่ชนกันเพิ่นเลยให้มาสองตัวเนาะค่ะเพิ่นมาให้มาสองตัวนี่ให้พี่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก่อนสินำไปลงทุนเดี๋ยวสาบนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนว่าวิ่งตัวใดเนาะค่ะถ้าผู้ใดมีตัวประกบดีๆแม่นๆเนาะค่ะสามารถหยิบยกเนาะค่ะมาจับใส่ได้เลยค่ะเพราะว่าถือว่าเดินดีเนาะค่ะจะจับสถิติ ที่เพิ่นบอกให้ฟังเนาะค่ะสูตรสูตรหนึ่งนั่นเขายี่สิบงวดติดสูตรสองนั่นเขาสิบเก้างวดติด เบิ่งว่างวดนี้นี่ จะเดินดีจากงวดติดจะจับสถิติให้เพิ่นเนาะค่ะทั้งหลวงพ่ออีสานใต้เนาะค่ะ ก็กราบขอบบุญขอบคุณทั้งหลวงพ่ออีสานใต้ที่เพิ่นนำตัวเลขมาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องค่ะผู้ใดมักก็ค่อยจัดเด้อค่ะผู้ใดขัดก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขวิ่งชุดบนอย่างเดียวเอาค่ะเดี๋ยวสาวบรรณาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนอย่าลืมเด้อฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อพี่น้องค่ะถึกปิดกันค่ะค่ะเอาค่ะไปเบิ่งค่ะเลขวิ่งบนอย่างเดียวในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดหลวงพ่ออีสานใต้จ้า ค่ะสาวนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้า ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปด เนาะค่ะตัวเลขวิ่ง หลวงพ่ออีสานใต้เนาะค่ะงวดนี้ เพิ่นให้เลขวิ่งชุดบนเด้อค่ะเพิ่นให้ชุดบนมาเนาะค่ะ กะตามนี้เลยจ้ะวิ่งบน เพิ่นมีสองสูตรมันบ่ชนกันเนาะค่ะเลขวิ่งเพิ่นมันบ่ชนกันคืองวดก่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะตามที่คลิปเพิ่นเว้าเนาะจ้ะ สูตรหนึ่งนั่นมันมีสามสูตรหนึ่งนั่นมีสี่เพิ่นก็เลยหยิบยกมาทั้งสองสูตรเนาะค่ะ อ่าวิ่งสามกับวิ่งสี่เด้อค่ะ บนอย่างเดียวพี่น้องค่ะ ผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆดีๆดังๆวิ่งตัวเดียวโคโลแข็งๆบนอย่างเดียว กะสามารถเนาะค่ะจับประกบของเพิ่นได้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเดินดีค่ะ หลายงวดติดแต่ว่าจะจับสถิติตามที่เพิ่นบอกเนาะค่ะ สูตรที่หนึ่งนี่คือเลขสามนี่เดินดียี่สิบงวดติด สูตรที่สองนี่เลขสี่นี่เดินดีสิบเก้างวดติดพี่น้อง กะลองพิจารณาเบิ่งค่ะ ขันมักกะค่อยจัดเด้อค่ะ สำหรับสายแลนสายวิ่งเนาะค่ะ ลองไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ก็ถือว่าเป็นงวดที่สองเนาะค่ะที่หลวงพ่ออีสานใต้เพิ่นได้ นำตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอนทางช่องสาวบานากะกราบขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะ เลขออกปุ๊บเพิ่นก็นำหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนละค่ะแต่ว่าสาวบานาก็เพิ่งมีโอกาสเนาะค่ะมาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเพิ่นก็ส่งมาหลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามมาหลายอยู่จ้า ก็นั่นล่ะค่ะพิจารณาเบิ่งสำหรับเลขแล่นเนาะ สาวบานากะให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องค่ะบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนาะค่ะ ตามนี้เลยเด้อค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้า หรือผู้ใดเนาะค่ะ มีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน ก็อย่าลืมเด้อค่ะ คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวจ้า สาวบ้านนาปักให้อยู่ต้นคลิปเด้อพี่น้อง ก็สามารถแอดมาเว้ามาฝากมาตอนได้บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะเลขความฝัน เลขมีที่มาเนาะค่ะ หรือว่าเลขบอกบุญ หรือผู้ใดฝันได้แม่นๆแม่นๆเนาะค่ะแดงจึงครึงก็อย่าลืมทักทายเนาะค่ะ ทักทายมาได้ค่ะ แบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สำหรับชมรมคนรักตัวเลขจ้า ก็ย้ำเด้อพี่น้องคะทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สาบนาก็เตือนทุกคลิปจ้า เอาผู้ใดได้เบิ่งได้ฟังคลิปนี้ขอเฮงเฮงปังปังรวยรวย สู่ขู่สู่คนในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องสาวบานาจับเงินล้านเงินแสนสู่ขู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง